มากันที่ วี บี ที เอส กันดีกว่านะคะ ถือว่าค่อนข้างจะแสดงออกอย่างชัดเจนถึงความไม่พอใจนะคะ กับการที่เขาเนี่ยไปโดนข่าวลือว่าเดทกับลูกของประธานบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งค่ะ นอกจากต้นสังกัดจะออกมายืนยันปฏิเสธข่าวว่าไม่มีมูลความจริงเกี่ยวกับกรณีที่ วี หรือคิมแทฮยอง สมาชิกบอยแบนด์วง บี ที เอส ซุ่มเดทลูกสาวประธานบอร์ดบริหารเครือ Paradise Group นะคะ พร้อมชี้แจงเพิ่มเติมว่าภาพที่เห็นไอดอลหนุ่มคนดังปรากฏตัวพร้อมกับสมาชิกครอบครัวของเธอที่งาน Korea International Art Fair เป็นเพราะว่าหนุ่มวีรู้จักกับทางครอบครัวประธานเครือบริษัทดังกล่าว แต่ไม่ได้สนิทสนมกันเป็นพิเศษค่ะ ในส่วนของ วี เองนะคะ ล่าสุดก็มีโพสต์ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ Weverse เพื่อแสดงความรู้สึกไม่พอใจกับข่าวที่เกิดขึ้นโดยบอกว่าอยากจะยิงยาพิษใส่ท้ายทอยคนปล่อยข่าวลือ ไม่มีมูลความจริง ใครทำระวังหลังคอตัวเองเอาไว้ให้ดี ก่อนจะปิดท้ายด้วยอีโมจิที่แสดงความไม่พอใจแล้วก็รูปหัวกะโหลกค่ะ ส่วนอีกโพสต์หนุ่มวีบอกว่ามันแย่มากๆเลยจนผมอยากจะร้องเพลงอุกพร้อมกับอีโมจิอาเจียน โดยสำหรับเพลงอุกนั้นนะคะ เป็นเพลงจากอัลบั้มชุดที่ เจ็ด ของ บี ที เอส เป็นแทร็กแรปที่มีเนื้อหาแสดงความโกรธเกรี้ยวต่อความชั่วร้ายและความอยุติธรรม นอกจากนี้ในภาษาเกาหลีคำว่าอุกแบบชื่อเพลงเนี่ยก็เป็นคำแสดงอารมณ์โกรธ แล้วก็ในภาษาอังกฤษที่สะกดแบบเดียวกันก็มีความหมายแสดงถึงความไม่พอใจแล้วก็รำคาญใจ สรุปว่างานนี้ทั้งสองโพสต์จากหนุ่มวีสะท้อนให้เห็นชัดว่าไม่พอใจแบบสุดๆค่ะ ปกติจะไม่ค่อยเห็นไอดอลโพสต์อะไรแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆนะแสดงว่าโมโหจริง
อืม นะฮะ